มาต่อกันในตอนที่ เก้า ครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการ ก่อผนังอิฐมวลเบา วิธีการและก็ขั้นตอนต่างๆที่ผมใช้รวมถึงค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะก่อผนังอิฐมวลเบาด้วยตัวเองเนี่ยสามารถที่จะทำเองได้
สวัสดีนะครับ หลังจากที่ผมนะครับทำหลังคาเสร็จแล้วต้องบอกว่าด้านล่างเนี่ยผมสามารถทำงานได้แล้วนะครับ จะไม่มีแดดมารบกวนแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้คือการก่ออิฐนะครับ ผนัง โดยที่ผมคิดไว้คือผนังตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นผนังทึบไปเลย ยาวไปเลยนะครับ โดยผมเลือกใช้เป็นผนังอิฐมวลเบานะครับ ผมมีการทำคลิปแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าทำไมเหตุผลถึงเลือกเป็นอิฐมวลเบานะครับ
เนื่องจากระยะความห่างของเสาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ เมตรครับ ซึ่งตรงนี้มันจะกว้างมาก เราไม่สามารถที่จะก่อผนังเนี่ยยาวเต็ม สี่ เมตรได้ มันจะทำให้ตรงกลางของผนังเนี่ยไม่มีความแข็งแรงนะครับ ดังนั้นนะผมก็เลยจะมีการทำเป็นเสาเอ็นขึ้นมา วิธีการผมก็จะแบ่งตรงครึ่งนะครับ ระหว่าง สี่ เมตรไปเลยนะครับ โดยใช้ลูกดิ่งเนี่ยดิ่งจากด้านบนตามตำแหน่งที่เราต้องการทำเสาเอ็นเนี่ย ลงมาเลยนะครับ ซึ่งลูกดิ่งก็จะทำให้เราเนี่ยได้ตำแหน่งของด้านบนกับด้านล่างเนี่ยที่ตรงกันนะครับ แล้วเราก็จะมามามาร์กตำแหน่งด้านล่างไว้นะครับ ตามลูกดิ่งที่เราได้ดิ่งลงมานะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยผมจะทำเสาเอ็นอยู่ขนาดประมาณสัก สิบห้า เซนนะครับ เราก็จะดิ่งสองฝั่ง จากนั้นก็จะตอกตะปูตามตำแหน่ง ที่เราได้ดิ่งลงมาเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นตำแหน่งสำหรับในการมัดเอ็นนะครับ และเอ็นตัวนี้ก็จะเป็นแนวให้เราในเวลาเราก่อตัวผนังด้านด้านข้างของเรานะครับ เราก็จะอ้างอิงตัวเส้นเอ็นตัวนี้ทั้งสองฝั่ง
นี่นะครับหลังจากที่เราได้แนวเอ็นนะครับ แล้วก็มีการตอกเหล็กไปแล้วนะครับ อันนี้เพื่อเอาไว้รอตอนที่เราจะสานเหล็กเพื่อทำเป็นเสาเอ็นอีกทีหนึ่งนะครับ เหล็กที่ตอกลงไปนะถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแถวแรกนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมจะเอาอิฐมวลเราเรามาวางก่อนนะครับ ลองมาวางทาบดูตำแหน่งก่อน กับแนวเสานะครับ โดยการก่อเนี่ยเราก็ต้องพิจารณานะครับ ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะก่อให้เกิดให้เสมอกับแนวเสาเลยหรือเปล่านะครับเนี่ยเสมอแนวเสาแบบนี้แล้วเวลาฉาบเนี่ยเราก็จะฉาบ นะครับให้ไปถึงตัวเสาด้วยนะครับ แต่อีกแบบนึงเราอาจจะเผื่อไว้นะครับ เพื่อฉาบให้มันเสมอกับเสาพอดีนะครับ อันนี้อาจจะ ไปสักเซนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ก่อแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับเรานะครับอย่างผมเนี่ยผมจะก่อ เสมอกับตัวแนวเสาเลย เพราะว่าผมคิดว่าผมจะฉาบ ตัวเสาด้วยนะ เพราะว่าเสาเนี่ยมันไม่เรียบนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะฉาบตัวเสาไปด้วยเลย ผมจะก่อเสมอกับแนวเสาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าก้อนแรกเนี่ยผมจะนะครับเผื่อไปหนึ่งเซน ตรงนี้นะครับ สมมุติเราวางได้ความสูงอย่างนี้ใช่ไหมผมจะเผื่อไปตรงนี้หนึ่งเซน เพื่อเป็นการก่อปรับระดับนะครับ ผิวด้านล่างนะเพราะบางทีด้านล่างมันอาจจะมีผิวขรุขระอะไรอยู่สักอย่างนะครับ ผมก็เลยจะเผื่อไปก็เลยตรงเนี้ยหนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวผมจะขีดไว้แล้วก็หาแนวระดับ แล้วก็ขึงเอ็นนะครับ
สำหรับวิธีการหาแนวระดับเนี่ยผมใช้เป็นเลเซอร์นะจะสะดวกดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็แนะนำเป็นสายยางน้ำนะครับ ก็สามารถใช้งานได้
หลังจากที่เราหาแนวระดับได้แล้วนะครับ เราต้องลองเอาอิฐมวลเบาเนี่ยมาวางฝั่งนี้ด้วยนะว่า ระดับเนี่ยของอิฐมวลเบาเนี่ยมันสูงเกินหรือเปล่าเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยถือว่าได้นะ เพราะ ระดับความสูงของอิฐมวลเบาเนี่ยมันต่ำกว่าแนวระดับที่เราหาหาได้จากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้นะถ้าถ้ามันความสูงไม่ได้เนี่ย ตัวอิฐมวลเบาสูงกว่าเส้นนี้เราต้องเพิ่มระยะขึ้นไปอีกนะครับ จากฝั่งนู้นเนี่ยจากหนึ่งเซนอาจจะต้องเป็นสองเซนอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันสามารถปรับระดับได้ ประมาณนี้แต่นี้ถือว่าได้นะเดี๋ยวผมขึงเอ็นจากเส้นนี้นะครับ ไปถึงเส้นนี้เลย เส้นที่เราหาได้นะครับ ก็คือเส้นนี้ ขึงเอ็นมาเลยนะครับ
โดยวิธีการขึงเอ็นเนี่ยผมจะใช้เป็นตะปูนะครับสองตัวเอามางอนะครับให้ได้เก้าสิบองศาโดยที่หัวตะปูเนี่ยผมก็จะตีทุบให้มันแบนๆด้วยนะเพราะเวลามันไปอยู่ตรงแนวเสานะครับมันจะได้เรียบไปกับแนวเสา ซึ่งคลิปตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปแนะนำแยกไปแล้วนะสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้จากนั้นเราก็จะเอาตะปูตัวนี้นะครับมามัดกับตัวเอ็นนะครับแล้วก็ดึงไปอีกฝั่งหนึ่ง ตามแนวที่เราจะก่อผนังเลยนะครับ เราก็จะมัดตะปูอีกฝั่งหนึ่งมาใส่ไว้ที่มุมของเสาแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถที่จะก่อผนังของเราตามแนวของเส้นเอ็นได้และเนี้ยผมแนะนำด้วยว่าก่อนที่เราจะก่อเนี่ยให้เอาตัวอิฐมวลเบาของเราเนี่ยไปลากดูสักหน่อยนะครับว่ามันเกินเส้นเอ็นที่เราได้หาระดับไว้หรือเปล่าถ้าไม่เกินเนี่ยถือว่าใช้งานได้ครับ การก่อผนังอิฐมวลเบาเราก็ต้องใช้ตัวเป็นปูนสำเร็จของอิฐมวลเบาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีขายแบบเป็นสำเร็จรูปเราก็เอามาใส่ถังนะเราจะผสมทีนึงไม่เยอะนะครับผสมทีละน้อยเพราะว่าเราใช้เนื้อปูนเนี่ยไม่เยอะมากครับในแต่ละ ครั้งดังนั้นผมแนะนำว่าให้ผสมในถังแล้วก็ปั่นนะครับในถังเนี่ยมันจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่าจากนั้นเราก็เริ่มก่อแถวแรกโดยการยึดเส้นเอ็นเป็นหลักเลยครับเนื้อปูนเนี่ยอาจจะใช้เยอะนิดนึงนะในส่วนของแถวแรกเพราะว่ามันเป็นแถวที่เราใช้ในการปรับระดับก่อน วิธีการก่อก็เน้นให้ตัวแนวระดับของอิฐมวลเบาทุกก้อนเนี่ยเสมอกับแนวเส้นเอ็นนะครับในส่วนของแนวด้านข้างก็เช่นเดียวกันให้ตัวข้างด้านข้างของอิฐมวลเบาทุกก้อนก็คือเสมอแนวเส้นเอ็นเหมือนกันนะครับมันก็จะได้ความสูงของแต่ละก้อนที่เท่ากันแล้วก็แนวด้านข้างก็ที่จะเสมอกันด้วยจากนั้นเมื่อเราได้หนึ่งแถวแล้วแถวที่สองเราก็วัดระยะขึ้นมานะครับโดยการเอาความสูงของตัวอิฐมวลเบาบวกกับความหนาของเนื้อปูนนะครับซึ่งในเคสนี้การก่ออิฐมวลเบาในครั้งนี้จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบจุดสาม เซนติเมตรนะครับหรือว่า ยี่สิบ เซนกับอีกสามมิลนั่นเองเราก็จะเลื่อนตัวเส้นเอ็นขึ้นมาแล้วก็มาไล่ก่อแถวที่สองขึ้นมาเรื่อยๆและอุปกรณ์ที่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยงานเราได้ดีมากก็คือตัวนี้นะครับเป็นเกียงสำหรับการก่ออิฐมวลเบาโดยเฉพาะเลยซึ่งเกียงตัวนี้เนี่ยจะช่วยงานทำให้เราเนี่ยสามารถก่ออิฐมวลเบาได้รวดเร็วนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะควบคุมเรื่องของความสูงของตัวเนื้อปูนให้เราด้วยแล้วอีกอย่างเนี่ยเวลาเราก่ออิฐมวลเบานะครับมันจะใช้เนื้อปูนไม่เยอะจะใช้ความหนาอยู่ประมาณสักสามมิลเท่านั้น ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวเกียงสำหรับก่ออิฐมวลเบา ส่วนอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีคืออุปกรณ์ตัดอิฐมวลเบานะครับ จะใช้เป็นเลื่อย สำหรับตัดอิฐมวลเบาแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะบางช่องเนี่ยเราอาจจะต้องมีการตัดอิฐมวลเบา ตามขนาดหรือตามช่องว่าง อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในงานนี้คือเหล็กเจาะรูหรือว่าเหล็กสแตปนะ ซึ่งเหล็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยยึดตัวอิฐมวลเบาของเรากับตัวเสา หรือว่าระหว่างอิฐมวลเบาด้วยกันเองก็ได้ วิธีการในการยึดเนี่ยผมแนะนำว่าให้งอเหล็กสแตปเป็นลักษณะแบบนี้นะ ซึ่งตัวแรกเราจะมาใช้ขูดให้มันร่องเนี่ยลึกลงไปในเนื้อของตัวผิวของอิฐมวลเบา จากนั้นก็จะใช้ตัวนี้ในการขูดให้ผิวหน้ามันเรียบ แล้วมันจะทำให้ตัว เหล็กสแตปของเราเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อของตัวอิฐมวลเบาครับ ตรงนี้ดีอย่างไรนะ หนึ่งเลยมันก็จะช่วยเรื่องของความแข็งแรงที่มากยิ่งขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้ความหนาของตัวเหล็กสแตปหรือ ตัวตะปูที่เราตอกต่างๆเนี่ยไม่มีผลต่อการก่อชั้นถัดไปด้วยนะครับ แล้วในส่วนของบริเวณมุมเสา ที่มีการยึดด้วยเหล็กสแตปเนี่ยเราก็ต้องตอกตะปูยึดไปด้วยนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้ใส่ทุกๆสองชั้น หรือว่าถ้าใครจะใส่ทุกทุกชั้นได้เนี่ยผมก็ว่าดีนะ ในส่วนที่มันติดกับตัวเสาปูนนะครับ ก็จะเพิ่มเรื่องความแข็งแรงให้กับตัวผนังของเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีเหล็กสแตปนะครับ หรือว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆ แล้วก็ใช้เป็นเหล็กหนวดกุ้งที่ ใช้ทั่วไปก็ได้เหล็กหนวดกุ้งก็คือเหล็กขนาดหกมิลลิเมตรนะ เราเอามาตัดแล้วก็เจาะรูที่ตัว เสานะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการขูดร่อง ของตัวอิฐมวลเบาของเราเนี่ยลึกหน่อย แต่ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไล่ก่อนะครับ จนให้ได้ความสูงเนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร หรือว่าเมตรครึ่งนั่นเองนะครับ ของผมเนี่ยก็จะสูงประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วผมก็จะเว้นไว้เลยนะ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นเอ็นทับหลังด้านบนอีกทีหนึ่ง นะครับ ความสูงเนี่ยคือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ไม่เกินนี้ แล้วเราก็ควรทำเป็นเอ็นทับหลัง ซึ่งจะเห็นว่าผมก็จะมาก่ออีกฝั่งหนึ่งด้วย เพื่อที่จะได้ทำเป็นเอ็นทับหลังเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงเสาเอ็นที่ผมเว้นไว้ตรงกลางด้วยนะครับ ซึ่งระยะที่ผมทำเสาเอ็นตรงกลางเนี่ยก็จะไม่เกิน สอง เมตรนะครับ ประมาณเกือบ สอง เมตรนะ ซึ่งตามมาตรฐานจริงๆแล้วเขาบอกว่าห้ามเกิน สองจุดห้า เมตร ควรที่จะมีเสาเอ็น
ตอนนี้ผมก่อผนังนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งของความสูง ผนังเราแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นเอ็นทับหลัง แล้วก็เป็นเสาเอ็นตรงเนี้ย ระหว่างช่องขึ้นมา ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ทั้งสองช่องนี้เลย
ถัดมาเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเอ็นทับหลังรวมถึงเสาเอ็นกันครับ สิ่งที่ทำผมทำเริ่มต้นก็คือการยึดนะครับ ระหว่างตัวอิฐมวลเบาของเขาเองบริเวณด้านบนก่อนที่เราจะทำเป็นเอ็นทับหลังตรงนี้นะครับเนี้ยทำใส่เข้าไปได้นะครับ โดยใช้ตัวเหล็กสแตปของเรานะครับ เพื่อเพิ่มให้มันยึดติดกัน แล้วก็เหล็กที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเหล็กขนาดสามหุนหรือประมาณเก้ามิลนะครับ ถือว่าเป็นเหล็กที่มีความ แข็งแรงแล้วก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ เราจะเอามาตัดให้ได้ขนาดนะครับตามความสูงหรือว่าตามความยาวที่เราจะใช้งาน นี่ครับ อย่างตรงนี้เนี่ยผมก็จะเอามาใส่นะครับ ยึด ตัว เหล็กตรงนี้นะครับ กับตัวคานด้านบนนะครับ ที่เป็นคานเหล็กโดยการเชื่อม ส่วนด้านล่างเนี่ยเราอาจจะ ใช้วิธีการนะครับ มัดด้วยตัวลวดผูกเหล็กก็ได้ หรือจะเชื่อมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีการสานเป็นเหล็กเข้าไปนะครับ ระหว่างเส้นของเขา เพื่อให้เหล็ก ตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรง นี่ครับ ลักษณะจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ แต่เราจะทำเสาเอ็นทีละครึ่งก่อนนะครับ ตามความสูงของตัวอิฐมวลเบาที่เราได้ก่อไว้นะครับ ค่อยๆทำเป็นทีละครึ่ง ส่วนบริเวณนะครับ เอ็นทับหลังด้านบนเนี่ย ตรงนี้เราจะเจาะรูที่ตัวเสาเลย แล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปสองเส้น จากนั้นในส่วนของด้านบนอิฐมวลเบาเราก็จะตอกเหล็กเข้าไปด้วยนะครับ ห่างกันไม่เกินสักสามสิบเซน แล้วเราก็ไปตัดเหล็กขนาดสามหุน มาใส่นะครับ ในช่องของระหว่างเสาเลยครับ แล้วเราก็มัดเหล็กทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันทั้งหมด เราก็จะใช้วิธีการนี้ทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ของผนังที่เราได้ทำขึ้นมา ทั้งตัวเสาเอ็น แล้วก็ตัวเอ็นทับหลังบริเวณด้านบน ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันจะทำให้ตัวผนังของเราเนี่ย จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ จากนั้นนะครับ เมื่อเรามัดเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องหาระดับที่เราจะเทตัวเอ็นทับหลังด้านบนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวระดับการเทเนี่ยเท่ากัน ส่วนเรื่องความสูงของตัวเอ็นทับหลังเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยสักสิบเซนขึ้นไปนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมทำอยู่ที่สิบห้าเซนเลย แล้วเราก็ไปหาตัวไม้แบบนะครับ ที่เราจะเอามาตีแบบให้กับ ตัวเอ็นทับหลังหรือว่าตัวเสาเอ็นของเราครับ ข้อดีของตัวอิฐมวลเบาเนี่ยเราสามารถยิงไม้แบบยึดกับตัวอิฐมวลเบาได้เลยนะครับ โดยใช้เป็นสกรูปลายสว่าน สามารถที่จะยิงตัวไม้แบบเนี่ยติดได้แน่นเลยนะครับ แล้วแบบเนี่ยมันก็จะไม่แตกด้วย แต่แนะนำว่าให้ยิงสกรูเนี่ยอาจจะต้องถี่นิดนึงนะครับ ห่างกันไม่เกิน สิบห้า เซน แล้วก็ยิงยึดเข้าไปนะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เพื่อจะทำให้เป็นช่องสำหรับในการเทเอ็นทับหลังหรือว่าเทเสาเอ็นของเรา ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับ เพียงหาไม้ที่มีความแข็งแรงเพียงพอนะครับ ที่จะทำแบบได้ แบบนี้นะครับ เราก็จะตีปิดตามช่องของเรานะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจริงๆนะ ถ้าผมแนะนำได้ก็คืออยากให้ตียึดด้วยนะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่ได้ตียึดเพราะผมคิดว่ามันแข็งแรงเพียงพอนะสำหรับไม้แบบที่ผมเอามาทำ จากนั้นเราก็จะมาผสมนะครับ เป็นปูนคอนกรีตที่จะเทเอ็นทับหลังหรือเทเสาเอ็นของเรานะครับ โดยอัตราส่วนที่เราผสมก็จะอยู่ ปูนหนึ่งส่วน ทรายสองส่วน แล้วก็หิน สามส่วนหรือสี่ส่วนก็ได้นะครับ อย่างในเคสของผมเนี่ยผมใช้อยู่ประมาณสามส่วน แล้วเราก็จะผสมนะครับทุกส่วนเนี่ยให้เข้ากัน ตรงนี้แนะนำว่าให้ผสมเนี่ยเป็นลักษณะเหลวๆหน่อยนะครับ แล้วก่อนที่เราจะเทตัวปูนเข้าไปเนี่ยพยายามฉีดน้ำเข้าไปในแบบด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวคอนกรีตที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันลื่นแล้วก็ไหลไปได้เต็มแบบ จากนั้นขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ให้เราพยายามกรอก เนื้อปูนคอนกรีตเนี่ยลงไปในช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของเสาเอ็นหรือว่าช่องของตัวเอ็นทับหลังนะครับ ด้านบนเนี่ยให้เต็มเลย ให้เสมอกับ แนวระดับหรือว่าแบบที่เราได้ทำไว้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้คือไม่ไม่ยาก แต่ว่าอาศัยแรง พอสมควรเลยครับ ทั้งผสมปูนแล้วก็กรอกปูนลงไป นะครับ พยายามใส่ไปให้เต็มแบบนะครับ หาเหล็กหาอะไรเนี่ยแทงให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยเข้าไปให้เต็มช่อง หรือว่าเต็มแบบของเรา แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ สักหนึ่งวัน เพื่อให้ตัว ปูนที่เราเทลงไปเนี่ย แห้งนะครับ แล้วเราก็จะมาถอดแบบอีกครั้งหนึ่ง ในวันถัดมานะครับ เมื่อตัวแบบของเราที่เทเข้าไปเนี่ยแห้งแล้วเราก็สามารถที่จะถอดแบบทั้งหมดนะครับ ที่ ที่เราได้ทำไว้เนี่ยออกได้เลยนะครับ เราก็แค่ยิงสกรูที่เรายิงยึดตัวไม้แบบของเราเนี่ยออกครับ จะเห็นว่าถือว่าเต็มนะครับ แบบนี้สำหรับผมคือถือว่าตัว เนื้อปูนที่ใส่ไปเนี่ย ในแบบเนี่ยเต็มนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรูพุนหรือว่าช่องว่างเลย ดังนั้นตอนที่เราผสมเนื้อปูนนะครับ ต้องผสมให้เหลวๆนะครับ มันจะได้เทลงไปได้ง่าย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นเสาเอ็นรวมถึงเอ็นทับหลังเนี่ย มาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ผนังโซนนี้เนี่ยมีความแข็งแรง เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาเราก็สามารถที่จะก่อผนังขึ้นไปนะครับ ได้อีก หลังจากที่เราทำเป็นเอ็นทับหลังแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะก่อผนังเนี่ยขึ้นไปให้สุดนะครับ จนเต็มตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างตัวผนังแผงนี้ของผมเนี่ยผมต้องการก่อแบบทึบไปเลย เพราะว่ามันเป็นโซนที่ติดกับตัวด้านข้างกำแพงด้วยนะ แล้วก็ใกล้ถนนด้วย ดังนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะปิดทึบ เพื่อที่จะป้องกันทั้งเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องแสงด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถก่อขึ้นไปตามขั้นตอนที่ได้แนะนำไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ตัวเหล็กสแตปต่างๆนะครับ หรือว่าการยึด ระหว่างตัวอิฐมวลเบาด้วยกันเองเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ผมก็ก่อขึ้นไปจน สุดเลยนะครับ จนถึงช่องว่างที่มัน ไม่สามารถที่จะก่อได้แล้วตรงนี้นะครับ มันจะเหลือเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ปกติเราก็จะเห็นเขาใช้ตัวเป็นอิฐมอญนะครับ เอามาก่อเพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ตัวการก่อเนี่ยได้เต็มช่องได้ง่ายนะครับ แล้วมันจะทำให้ตัวช่องว่างตรงนี้เนี่ยมัน ถูกปิดสนิทนะครับ ไม่มีช่องว่างเนี่ยเกิดขึ้นนะ โดยการใส่ ตัว อิฐมอญเนี่ยมันจะใส่ได้ง่ายนะครับ ง่ายกว่าวิธีการอื่นละนะครับ ตรงนี้ แล้วก็วิธีการที่ผมว่าง่ายไปอีกก็คือ ไม่ต้องใช้เกียงนะครับ ใช้เป็นมือของเราเนี่ยใส่เนื้อปูนแล้วก็ใส่ตัวอิฐมอญเนี่ยมันจะง่ายที่สุดเลยนะครับ หาถุงมือที่ทนหน่อยนะครับ ถุงมือหนาๆหน่อย อย่างผมใช้เป็นถุงมือดำตัวนี้ต้องบอกหนาจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากเลย ท่านใดทำงานลักษณะนี้ผมแนะนำเป็นถุงมือยางสีดำนะแบบที่ผมใช้เนี่ยคือจะทำงานได้สะดวก นี่ครับ ตอนนี้เราก่อจน เต็มช่องเลยนะครับ จนถึงคานเหล็กด้านบนแล้วแบบนี้ ถัดมาตรงนี้ก็จะไม่ยากแล้ว มันก็จะเหลือช่องของเสาเอ็นเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราก็ตีแบบปิดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ระหว่างตัว แผงของอิฐมวลเบาที่เราก่อขึ้นไปด้านบนนะครับ มันก็จะเหลือช่องเล็กๆ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะผสมปูนคอนกรีตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องเนี่ยให้เต็มนะครับ ตรงนี้จะกรอกยากนิดนึงนะครับ อาจจะหาวัสดุที่มัน เป็นขวดน้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะครับ พยายามค่อยๆกรอกเข้าไปนะ มันก็จะสามารถกรอกได้จนเต็ม อันนี้ผมจะไม่ได้ปิดช่องจน เต็มทีเดียวนะครับ ผมจะปิดช่องสักเกือบเต็ม แล้วก็จะเอาไม้มาปิดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ค่อยกรอกเข้าไป มันจะทำให้เราทำงานได้สะดวกนะครับ ทำแบบนี้เนี่ยทั้งสองช่องเลยที่มี นี่นะครับ ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการทำนะ เราก็จะกรอกไปจนเต็มแล้วเราก็จะทิ้งไว้เหมือนเดิมสักหนึ่งวัน แล้วเราก็จะมาถอดแบบกันนะครับ พอถอดแบบแล้วเนี่ยก็ถือว่าการทำผนังในครั้งนี้เนี่ยเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับการทำผนังขนาดความสูงประมาณ สาม เมตรนะครับ ความกว้างหรือว่าความยาวผนังทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด เมตรนะครับ รวมแล้วเนี่ยพื้นที่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ตารางเมตรเลยทีเดียว ซึ่งหวังว่านะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางสำหรับใครจะก่อผนังอิฐมวลเบาด้วยตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่าทำได้ด้วยตัวเองได้นะครับผมเป็นแนวทางสำหรับการทำเองเท่านั้นนะครับผมอาจจะมีผิดถูกไปบ้างเนี่ย ก็ลองดูเป็นข้อมูลนะครับส่วนไหนดีเอาไปใช้ส่วนไหนไม่ดีเอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับกับพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางเนี่ยผมใช้งบประมาณไปประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับอันนี้ไม่รวมค่าแรงอะไรอันนี้จะเป็นเป็นเพราะค่าวัสดุอย่างเดียวส่วนรวมทั้งหมดตอนนี้จะตกอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน แล้วนะครับในการทำบ้านครั้งนี้ สำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเป็นการมาแนะนำขั้นตอนการก่อผนังอิฐมวลเบานะครับแล้วก็ซึ่งผมก็อาจจะมีก่ออีกหลายๆจุดนะครับในในบ้านหลังนี้เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกทีนึงนะครับวันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ